สวัสดี เราชื่ออมารีนาและคู่ของเรานั้นก็คือณัฐพล วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีเล่นรีรีข้าวสาร การละเล่นรีรีข้าวสารเหมาะสำหรับการเล่นข้างชายหาดหรือนันทนาการในตอนกลางคืน วิธีเล่นผู้เล่นสองคนยืนเอามือประสานกันเหนือศีรษะเป็นประตูโค้งหรือซุ้ม คนอื่นๆ เกาะไหล่กันลอดใต้โครงไปเรื่อยๆ ผู้เล่นสองคนที่เป็นประตูจะร้องเพลงประกอบและลอดใต้ซุ้ม หัวแถวจะต้องเดินอ้อมหลังคนที่เป็นประตู จะร้องเพลงประกอบ เมื่อเพลงจบผู้เป็นประตูจะกระตุกแขนลง กั้นคนสุดท้ายให้อยู่ระหว่างกลาง คัดออกไป คนข้างหลังต้องระวังตัวให้ดี มิฉะนั้นตัวเองต้องออกจากการเล่น ต้องผ่านให้ได้หมดทุกคนจึงจะจบเกม